บ้านสวนปราง หมู่ที่ ห้า ตำบลคลองสะ อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ห่างจากตัวอำเภอกาญจนดิษฐ์ สามสิบ กิโลเมตร และอยู่ห่างจากน้ำตกภูรินประมาณ สาม กิโลเมตร เมื่อราวๆ ห้า ปีที่แล้ว ที่นี่มีการรวมตัวกันของกลุ่มแม่บ้าน นำโดยกลุ่มสตรีหมู่บ้านสวนปราง เพื่อผลิตสินค้าจำหน่ายสร้างรายได้เสริมให้แก่ชาวชุมชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุมาลีวิทิพรอดค่ะ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับสาม หมู่ที่ห้า ตำบลคลองสระ หมู่บ้านสวนปรางนะคะ สมาชิกของเรามี สิบ คนแล้วก็เริ่มมาเป็น สิบห้า คนนะคะ ตอนแรกมาก็เป็นกลุ่มสตรีนะคะ ก็ขนมมีหลายอย่างนะคะ ตอนนี้วันนี้มีนางเล็ดนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวกวน พอดีที่บ้านมีมันเบอรี่เยอะได้เอามาทำเป็นมนกวนแบบหยีสีรสอะค่ะ แล้วก็ทำแยมด้วยค่ะ แยมทาขนมปังอะไรแบบนี้ ก็มีขนมชั้นสูตรชาววัง ทำขนมชั้นนะคะ อันนี้มีแป้งข้าวเจ้า มี แป้งเท้านะคะเขาเท้ายายบ้อม หรือว่า อันนี้แป้งมันค่ะ เนี่ยแป้งสามชนิดเลยค่ะ ก็มี น้ำตาลทรายขาวนะคะ ก็มี มีน้ำกะทิที่ว่าคั้นเองแล้วก็กะทิกล่อง อบควันเทียนนะคะ จะได้ เป็นขนมชั้น ชาวสุดชาววัง
เพื่อขยายขอบเขตการดำเนินกิจการของกลุ่ม ให้ครอบคลุมด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และวิถีชุมชน โดยมีกิจกรรมที่โดดเด่นคือ การเดินป่าศึกษาระบบนิเวศบริเวณน้ำตกภูริน การศึกษาสวนเกษตรพอเพียง และการตั้งแคมป์กางเต็นท์ชมวิวริมทานคลองสะ
ก็อยากให้ทางมหาลัยช่วยก็คือหนึ่งตลาดค่ะ สองก็บรรจุภัณฑ์ค่ะ รูปแบบหรือว่าสติกเกอร์อะไรแบบนี้ค่ะ อยากมีพิมพ์ที่ว่าทำขนมชั้นเป็นเค้กวันเกิดอะไรแบบนี้ค่ะ
ได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่า ผลิตภัณฑ์มีความโดดเด่นด้านรสชาติที่คงเอกลักษณ์ขนมไทยแท้ มีรูปลักษณ์ของขนมที่สวยงาม น่าทาน โดยกลุ่มต้องการพัฒนายกระดับด้านบรรจุภัณฑ์ และต้องการขยายช่องทางการจำหน่าย เพื่อเพิ่มยอดขาย
ขนมของป้าคือใช้วัสดุในหมู่บ้านปลอด เช่นใบเตยก็ปลอดสารพิษนะคะ ใบเตยก็ปลูกเองค่ะ ดอกอัญชันก็ปลูกเองนะคะ สะอาด อร่อย หวานมัน ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ค่ะสถานที่ตั้งที่ว่าทำขนมนะคะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้น้ำตกภูรินแล้วที่บ้านมีหลังบ้านมีน้ำไหลผ่านมาจากน้ำตกภูรินแล้วก็บ้านป้าก็ทำเป็นแคมปิ้งมีกางเต็นท์นอนได้ค่ะ แล้วก็อยากจะให้เขาส่งเสริมว่าพอท่องเที่ยวอะไรเยอะแยะแบบนี้เราก็ได้เป็นของขายเป็นของที่ระลึกของฝากแบบนี้ค่ะ